ครับ สวัสดีครับ ผม Monsak Socharoentum นะครับ ก็ Presentation นี้ทำขึ้นมาเพื่อจะ ให้ข้อมูลนะครับ แล้วก็ความรู้ ในเรื่องของ GNSS นะครับ อันนี้จะค่อนข้างออกเชิงวิเคราะห์นะฮะสักหน่อยนะครับ เพื่อให้เห็นกลยุทธ์ของ ประเทศหลักๆ 2 ประเทศที่จะมีผลกับไทย แล้วก็เอเชียแปซิฟิกก็คือจีนแล้วก็ญี่ปุ่นนะครับ 2 ประเทศนี้ GNSS ของ 2 ประเทศนี้ เกริ่นนิดนึงผมก็ได้รีวิว paper ได้อ่านพวก technical document ทาง GNSS ได้เช็คข้อมูลจากเว็บไซต์ต่างๆ มาพักใหญ่นะครับ แล้วก็เมื่อเร็วๆนี้ได้มีโอกาสไปเยือนที่ปักกิ่งที่จีนเนี่ยนะครับ ได้ร่วมเวิร์กช็อป ของดาวเทียม Beidou นะครับของจีน ซึ่งเป็น GNSS ของจีนนะครับ ช่วง 11-30 กรกฎาคม ก็เลยทำให้ คือก็ได้มีโอกาสไปพูดคุยกับคนที่สร้างดาวเทียม คนที่สร้างเครื่องรับ นะครับ ถามคำถามต่างๆ แล้วก็ได้เห็นอะไรพอสมควรนะครับ ก็จึงค่อนข้างมั่นใจว่าสิ่งที่ผมอ่านแล้วก็ศึกษามาเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยน่าจะใช่น่าจะถูกนะครับ ก็เลยรวบรวมเป็น Presentation เรียบเรียงออกมา แล้วก็มา นำเสนอให้พวกเราฟังกันนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ นะครับ เริ่มเลยครับ GNSS นะครับ ย่อจาก Global Navigation Satellite System ก็คือเป็นระบบอะไร ดาวเทียมสำหรับ Navigation นะฮะ แล้วมันมีคำว่า global เนี่ยก็คือทั่วโลก ก็คือหมายว่าใช้ได้ทั่วโลกนะครับ อยู่ที่ไหนก็ใช้ได้นะครับ เป็นสัญญาณที่เปิดให้ใช้นะครับ ตัวอย่างของ GNSS ระบบหนึ่งก็คือ GPS นะครับ ซึ่งเป็นก็คือยี่ห้อของสหรัฐนั่นเอง เป็นดาวเทียมยี่ห้อของสหรัฐนะครับ ประเทศอื่นๆก็มีตอนนี้กำลังแข่งกันนะครับ ประวัติศาสตร์นิดนึงนะครับ บางส่วน ปี 1960 เนี่ย ดาวเทียม Navigation ดวงแรกนะครับ ชื่อ Transit ยิงขึ้นไปโดยสหรัฐนะครับ ปี 67 นะฮะ ก็ เปลี่ยนเป็น Timation Satellite นะครับ โดยการ add atomic clock เข้าไปนะครับ ลงไปในใส่เข้าไปในดาวเทียม เพื่อให้มันวัดเวลาได้ แม่นยำมากขึ้นนะฮะเพราะว่าเวลานี้สำคัญกับ GPS เพราะว่า เขาตัว receiver และตัวดาวเทียมเนี่ยจะต้องวัดระยะระหว่างกันออกมาให้ได้นะครับ แล้วเอาระยะเนี่ยเมื่อวัดไปดาวเทียมหลาย ๆ ดวงเนี่ยเอาระยะ 3-4 ระยะเนี่ยนะครับมาคำนวณร่วมกันนะครับ ก็จะได้พิกัดของเครื่องรับได้นะครับ ใช้หลักของ trilateration นะฮะคือวัดระยะแล้วมาตัดก็จะคำนวณพิกัดนะครับดังนั้นการแต่ว่าระยะเนี่ยก็คือวัดด้วยเวลาเพราะมันเป็นการเดินทางของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าผ่านชั้นบรรยากาศ นะครับ จึงต้องวัดเวลาได้แม่นยำ ทีนี้ปี 78 ถึง 85 นะครับสหรัฐก็ยิงดาวเทียม GPS เนี่ย 11 ดวงนะครับขึ้นไป เพราะมั่นใจหลังจากการทดลองช่วงแรกนะครับประสบความสำเร็จก็มั่นใจแล้วก็ยิง GPS เพื่อให้ครอบคลุมทั้งโลกนะครับในช่วงแรกนี้ครอบคลุมแค่ในสหรัฐและจะรับสัญญาณทีต้องรอหลายชั่วโมงนะครับรอเป็นวันกว่าดาวเทียมจะผ่านเข้ามานะครับ อันนี้รัสเซียนะครับในช่วงปี 83 มันเกิดเหตุการณ์คือรัสเซียไปยิงเครื่องบินครับยิงเครื่องบินของเกาหลีเครื่องบินพลเรือนตกนะฮะโรนัลด์เรแกนในสมัยนั้นก็ตัดสินใจนะครับก็แสดงตัวเป็นพระเอกตัดสินใจที่จะเปิดสัญญาณ GPS ให้กับพลเรือนได้ใช้นะครับเพื่อที่จะให้เครื่องบินพาณิชย์เนี่ยสามารถ รู้ด้วยตัวเองอยู่ที่ไหนจะได้ไม่ต้องไปรุกล้ำน่านฟ้านะครับของคนอื่นนะครับ ช่วง 90 ถึง 91 เกิดสงครามอ่าวเปอร์เซียนะฮะซึ่งรัฐบาลสหรัฐเนี่ยตอนนี้ก็ผลิต GPS เครื่องรับ GPS อยู่แล้วนะครับแต่ว่ามันไม่ใช้ไม่พอเนื่องจากต้องการใช้ในปริมาณมากในช่วงสงคราม ก็เลยจะต้อง ซื้อจากเอกชนซื้อจากเอกชนแต่เอกชนเนี่ยตอนนั้นเครื่องรับยังไม่มีความสามารถในการถอดรหัสซึ่งรัฐบาลสหรัฐจงใจใส่ เขาเรียกว่า selective availability หรือว่า SA เนี่ยนะฮะ เป็น error random ที่ใส่เข้าไปในรหัสสัญญาณเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เครื่องรับของเอกชนเนี่ยถอดคำนวณพิกัดได้มีความถูกต้องนะครับแย่แค่ไหนตอนนั้น100 เมตร ความผิดพลาดอยู่ที่100 เมตรนะครับถ้ามี SA ถ้าเอา SA ออกก็จะได้เหลือ10 เมตรนะครับในตอนนั้น100 เมตรแต่ว่าพอต้องซื้อเครื่องรับเอกชนมาเครื่องรับเอกชนไม่สามารถถอดรหัสได้ก็เลยตัวเองรัฐบาลสหรัฐเลยตัวเองเลยจำเป็นจะต้อง ยกเลิก SA ชั่วคราวปิด SA ชั่วคราวในช่วงสงครามอ่าวนะครับแล้วก็เลยทำให้กลายว่าทั่วโลกก็เลยได้เห็นว่า accuracy ที่จริงๆของมันเนี่ยคือเท่าไหร่ที่10 เมตรเนี่ยหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับ <coughs> หลังจากนั้นในปี 2000 เนี่ยนะครับ หลังจากของสงครามอ่าวมาเนี่ยก็มีพลเรือนก็เรียกร้องสหรัฐตลอดว่าให้เปิดสัญญาณนะครับเอา SA ออกไปให้ถาวรฮะผู้บริหารกลาโหมของกองทัพนะฮะไปที่ไหนก็เจอแต่คำถามนี้ตลอดนะฮะจนทนไม่ไหวสุดท้ายต้องยอมเปิดนะครับ รู้สึกจะเป็นบิลคลินตันถ้าผมจำไม่ผิดพฤษภาปี 2000 เนี่ยตัดสินใจปิดสัญญาณ SA เป็นทางการแล้วก็ให้ทุกคนได้ accuracy 10 เมตรทั้งโลกนะครับโดยถาวรนะฮะในนี้ปี 82 นะฮะ ช่วงปี 82 รัสเซียก็เริ่มเข้าใจแล้วว่า เรื่องนี้เนี่ยการระบุตำแหน่งเป็นเรื่องสำคัญแล้วก็ลงทุนสร้างดาวเทียม GNSS ของตัวเองที่ชื่อ GLONASS นะครับ GLONASS ขึ้นมาแข่งกับ GPS เพื่อคานอำนาจนะฮะ ยุโรปก็เริ่มเห็นลักษณะงั้นเหมือนกันก็ปี 2011 ยิง 2 ดวงขึ้นไป 2 ดวงแรกนะครับยิงขึ้นไปปี 2011 โดยเน้นพวกเรื่องเศรษฐกิจให้มากขึ้นนะครับสหรัฐกับรัสเซียตอนแรกเน้นเรื่องอาร์มี่เรื่องทหารนะฮะกาลิเลโอหรือยุโรปเนี่ย เป็นกลุ่มแรกที่พยายามเน้นเศรษฐกิจมาเป็นตัวนำนะครับปี 2012 ถึงปัจจุบันเนี่ยจีนอินเดียญี่ปุ่นนะฮะก็ทยอยกันสร้างดาวเทียมและยิงขึ้นไปเป็นว่าเล่นนะครับตอนนี้ก็ มีดาวเทียมเยอะมากภาพนี้เป็น prediction นะครับ จุดต่างๆคือดาวเทียมนะฮะ ก็ในปี 2020 prediction ปี 2020 ดาวเทียมทุกค่ายเราก็พลอตขึ้นมานะฮะ GPS GLONASS Galileo Beidou ของจีน QZSS ของอินเดียก็มียิงขึ้นไปแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ครบนะฮะ SBAS นี่เดี๋ยวผมจะพูดตอนหลัง ซึ่งจะมีบทบาทสูงมาก จะสร้าง Impact ผมเชื่อจะสร้าง Impact สูงมากกับ Asia Pacific นะคะเดี๋ยวลง detail อันนี้เอาว่า ในเอเชียแปซิฟิกเอเชียแปซิฟิกเนี่ยนะฮะสีแดงเข้มนี่คือจำนวนดาวเทียมมากนะครับ จะแสดงว่ามากกว่าภาคพื้นอเมริกานะครับ มากยิ่งกว่าภาคพื้นอเมริกาสินะครับ เพราะว่าจีนและญี่ปุ่นนะฮะจีนและญี่ปุ่น 2 ประเทศหลักเนี่ยในภูมิภาคนี้เนี่ยรวมถึงอินเดียนะฮะยิงดาวเทียมขึ้นไปเพื่อ serve regional นี้นะฮะ มากเป็นพิเศษนะครับ เลยทำให้ เป็น hot area เลยทีเดียว ว่าครับ Asia Pacific จะเป็น hot area ของ GNSS ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านะครับ ภาพจาก JAXA นะครับ ต้องขอขอบคุณภาพจาก JAXA ทีนี้ภาพนี้ก็มีประโยชน์น่าสนใจนะฮะก็คือแสดงวงโคจรของดาวเทียมนะครับ ฮับเบิลเรารู้จักนะกล้องอวกาศฮับเบิลอิริเดียมเป็นดาวเทียมสื่อสาร ISS เป็นสถานีอวกาศ ซึ่งอยู่ใกล้ผิวโลกนะฮะที่ชั้นบรรยากาศ ไม่สูงมากนักนะครับ ที่ พวก GNSS ก็คือ GLONASS Compass นี่คือชื่อเก่าของจีนนะฮะของ Beidou ของชื่อเก่า GPS Galileo จะอยู่ที่คาบการเคลื่อนที่อยู่ที่ประมาณ 10-15 ชั่วโมงนะครับคาบการเคลื่อนที่ 10-15 ชั่วโมง ความสูงก็ดูแกนนี้นะฮะอยู่ที่ประมาณ 20,000 กิโลดาวเทียมพวกนี้อยู่ในชั้นของ MEO คือ Medium Orbit นะฮะ Medium Orbit Satellite 20,000 กิโล ถ้าเป็น GEO นะครับก็จะออกไปประมาณ 30,000 กว่านะครับ35,000 36,000 นะครับ Geo Stationary Orbit พวกดาวเทียมสื่อสารนะฮะ ก็เดี๋ยวผมสวิชไปให้ดูนะฮะ ท่านที่สนใจศึกษาพวกเล่นพวกนี้ก็ลองไปที่เว็บนี้นะฮะ sciencenasa.gov นะฮะสำหรับ เป็นเว็บสำหรับเอาไว้ให้เราดูดาวเทียมได้ นะครับ เป็น Interactive นี่ผมก็เลือกนะฮะ ดูดาวเทียมที่ทุกอย่างนะครับ ดาวเทียมได้ทุกประเภทเลยนะ Communication อากาศ Remote Sensing นะครับ เลือก GPS Operation นะฮะ ก็จะเห็นดาวเทียมที่เป็น 3D ลองหมุนดูนะครับ แล้วก็จะเจาะดูเป็น ดวงก็ได้นะฮะ คือ select satellite ตรงนี้นะฮะ ก็จะมีเบอร์ดาวเทียมว่าคุณจะดูเบอร์ไหนนะครับผมดูเบอร์นี้ปุ๊บ มันก็จะเลื่อนมานะฮะ นี่ ผมซูมเอานิดนึงนะฮะ จะเห็นว่าพิกัดเปลี่ยนตลอดนะครับ ก็คือดาวเทียมกำลังโคจร นะครับหรือจะหยุดก็ได้นะครับ ดาวเทียมกำลังเคลื่อน ถ้าผมซูม ไปให้เห็นก็จะเห็นดาวเทียมเคลื่อนนะฮะ ซูมยากนิดหนึ่งก็ลองมาเล่นแล้วกันนะครับลองมาเล่นแล้วกันนะครับ <coughs> นะครับ ตัวนี้เป็น YouTube เป็นแอนิเมชันของMedium Earth Orbit Medium Earth Orbit นะฮะของ GPS นะครับ GPS ถ้าจำไม่ผิดมี 30 กว่าดวงนะครับตอนนี้ที่โคจรอยู่รอบโลกนะครับ มันจะเป็นวงรีค่อนข้างกลมนะครับโคจรรอบโลก แล้วก็ plane เนี่ยจะทำมุมประมาณ 55 องศากับแกนโลกนะฮะ งั้นดาวเทียมก็จะบนภาคพื้นถ้าเราอยู่บนพื้นโลกเราก็จะสังเกตเห็นว่าดาวเทียมวิ่งผ่านเราไปผ่านเราไปนะครับจะวนรอบโลกไปเรื่อยๆนะฮะ โอเคผมหยุด นะฮะ ขอกลับมาที่ presentation จีนเมื่อกี้เราพูดถึง นี่นะฮะ พูดถึง ดาวเทียม GNSS นะครับความต่างที่กำลังจะเข้าที่จีนกับญี่ปุ่นนะฮะเข้าที่จีนกับญี่ปุ่น จีนกับญี่ปุ่นเนี่ยแตกต่างจาก GPS กาลิเลโอแล้วก็กโลนาส 3 ประเทศมหาอำนาจเนี่ยนะครับรัสเซียสหรัฐและยุโรปเนี่ยดีไซน์ออกแบบระบบดาวเทียมของตัวเองให้เป็น MEO คือ Medium Earth Orbit แปลว่าอะไรแปลว่าดาวเทียมของเขาโคจรไปเรื่อยๆรอบโลกรอบโลกนะครับมีคาบการโคจรประมาณ 10-15 ชั่วโมง ไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเราอยู่ที่จุดใดจุดหนึ่งบนโลกเนี่ย จะสังเกตเห็นดาวเทียมผ่านเราไปแล้วก็ตกขึ้นแล้วก็ตกขึ้นแล้วก็ตกคล้ายกับดวงอาทิตย์และดวงจันทร์นะครับ แต่จีนกับญี่ปุ่นเนี่ยมีความแตกต่างออกไปคือสร้างวงโคจรดาวเทียมที่ผสม นะคือผสมระหว่าง MEO คือไอ้ MEO ที่จะโคจรรอบโลกไปเรื่อยๆนะครับกับ IGSO นะครับคือ incline นะครับ incline geo synchronous orbit incline เอียงนะฮะ geo synchronous orbit synchronous คือ sync กับโลก sync กับการหมุนของโลกนะครับแต่มัน incline ไปด้วยผลจากการ incline นี้นะครับ มันทำให้เกิด pattern รูปที่เป็นเลข8นะครับบนถ้าสังเกตจากบนผิวโลกเราจะเห็นแทนที่จะเห็นดาวเทียมขึ้นและตกเหมือนดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ เราจะเห็นดาวเทียมเคลื่อนวนไปมาเป็นเลข8อย่างนี้นะฮะซึ่งตอนนี้มีอยู่4ดวงของจีนนะครับถามว่าทำอย่างนี้ทำไม เพราะจีนต้องการจะ มุ่ง ภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกนะครับ ต้องการให้มีจำนวนดาวเทียมของตัวเองบนเอเชียแปซิฟิกเนี่ยนะครับมากเป็นพิเศษมากกว่าดาวเทียมของค่ายอื่นประเทศอื่นนะครับ จึง ลงทุนยิงที่เป็นตรงนี้นะครับเป็น IGSO นะครับ ซึ่งจะ cover ประเทศตัวเองด้วยนะครับ มากไปกว่านั้นนะครับ ยังยิงดาวเทียมที่เป็น geostationary นะครับ คือดาวเทียมค้างฟ้าเนี่ยอีก 5 ดวงตอนนี้นะครับ มีละ 1 2 นะฮะ 3 อยู่แถวตรงกลางนะโดนบังนะฮะ4 5 นะครับ 5 ดวงนะครับ เพื่อจะ fix อยู่ตรงนั้นเลยเพราะฉะนั้น ดาวเทียมนี้ก็จะต่างออกไปอีกหน่อยก็คืออยู่กับที่นะครับ ไม่ขึ้นไปไม่เลื่อนไปเลื่อนมานะครับ แล้วก็ทำมุมค่อนข้างดีกับอยู่ประจำที่ศูนย์สูตรเพราะฉะนั้นจะทำมุมให้บริการพื้นที่ประเทศที่อยู่ในแถบศูนย์สูตรได้ดีนะครับ เพราะว่ามุมดาวเทียมเนี่ยจะสูงจะ elevation จะสูงนะครับ ซึ่งเป็นประโยชน์กับไทยและประเทศเอเชียแปซิฟิกมากนะฮะ ทีนี้ผมพูดศัพท์ไปหลายคำนะครับ มี O G O I G I G S O แล้วก็ HEO Highly Elliptical อันนี้ของญี่ปุ่นนะครับ ญี่ปุ่นเป็น Highly Elliptical Orbit เดี๋ยวผมโชว์แอนิเมชันให้ดูจะได้เข้าใจนะครับ มากขึ้นนะฮะ ขยายนิดหนึ่งนะฮะ สีขาว สีขาวนอกสุดนี่คือ geostationary นะครับ ซึ่งจะอยู่ไกลจากโลกมากที่สุดประมาณ 35,000 ถึง 36,000 กิโลนะครับ เป็นค้างฟ้า เพราะฉะนั้นจะเคลื่อนที่ไปพร้อมกับการหมุนของโลกนะฮะ สีเขียวตรงนี้เป็นตัวอย่างของ MEO คือ GPS นะครับ MEO Satellite Medium Earth Orbit นะฮะ ก็จะทำมุมกับแกนโลกนะครับ และนาบการโคจรจะทำมุมแกนโลกประมาณ 55 องศานะฮะ สีฟ้านี่คือ highly highly elliptical orbit เป็นวงโคจรของดาวเทียมญี่ปุ่น QZSS ของญี่ปุ่นนะฮะ เดี๋ยวจะลง detail สไลด์ถัดไป สีแดงคือพวก low Earth orbit ใกล้ผิวโลกนะครับ เหมาะจะใช้กับพวก remote sensing satellite นะครับ พวกดาวเทียมถ่ายภาพนะฮะ เพราะว่ามันใกล้ พอใกล้มันก็จะถ่ายภาพได้ชัดนะครับ ถ่ายภาพได้ชัด โอเคนะฮะนี่ก็มีคนทำแอนิเมชันให้ดูก็เลยเอามาให้ดูนะฮะ เห็นไหมฮะ GEO นี่หมุนไปพร้อมกับโลกนะฮะ โลกก็หมุนไปด้วยนะครับ โอเค ขอกลับไปที่ presentation นะฮะ